สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ สายเทา วันนี้ มานอน เป็นคืนที่สองครับ หลังจาก นายจิตว่าจะมา แบบเล่นค้างคืน แล้วก็เดินทางกลับ กับรถไฟอะไรประมาณนี้ ก็เหมือนกับ มีเข้าสิงอยู่หน่อยๆครับ พอเล่นโลชิปโลห้องได้ก็อยู่นอนต่อ คืนหนึ่ง แล้วปรากฏว่ายังโลต่อไปได้ก็อยู่อีกคืนหนึ่ง <laughs> ก็ ไม่รู้ครับ เตรียมความตั้งใจก็ว่าถ้ามันบวกมากบวกน้อยหรือมันเสียน้อยเสียมาก ถึงเวลาก็จะกลับกับรถไฟตอนเช้าหรือตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนติดลมบนไหนๆก็มานานทันทีก็ตั้งใจว่าเดือนละครั้งอยู่แล้ว เพราะว่า รอบนี้ กะว่าจะมาแบบเล่นทั้งคืนแล้วกลับเลย แต่ว่าเดือนหน้าอาจจะไม่ได้มาครับ ดูตาราง แล้วมันจะมีงานหลายงานนะ งานประเพณีครับกันอยู่หมอลำก็มาเยอะฮะ ก็เลย น่า จะติดเนี่ยมีแข่งเปตอง 2-3 รายการคนรู้จัก กันจัดก็เลยว่า จะไม่ได้มาทางนี้ก็เลยจะมาเผื่อเลยไหนๆได้มาแล้วก็ คงจะอยู่จน เขาไล่กลับบ้านนะมั้งครับ ก็อยู่อีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับ จะได้กลับแน่ๆเพราะก็ต้องกลับไปทำบินทำบัญชี เพราะว่า ไม่หมดตูดไม่กลับบ้านประมาณนั้นนะแต่ ก็หมดแค่ที่ยังมีอยู่ที่ตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่หมดให้แบงค์ในอะไรไม่เอาออกมา เพราะว่า รอบนี้ผมมาผมไม่น่าเสียครับ เพราะว่าผม โอนทุนกับกำไร การันตีไปแล้วว่ารอบนี้ผมบวกแน่ๆ 10,000 บาทนะเอากลับไปพร้อมกับทุนเลย ที่เหลือก็เล่นอาจยายขนมยายอยู่ตอนนี้ ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะโลห้องได้อยู่เป็นวันที่3ครับพอเล่นเงินพอโลห้องแล้วก็จะอยู่ต่อ ส่วนว่าจะได้เพิ่มหรือจะคืนเขาหมด ปัด ฝุ่นกลับบ้านก็ คอยดูวันพรุ่งนี้ จะมาสารแหน่ให้ดู <laughs> ก็มันก็เหมือนเรียนไม่จบครับผมไม่รู้นะว่า บางคนเขาก็มาแบบ รวมทั้งผมด้วยก็หวังจะได้ครับแต่ว่า วิธีการที่จะเอา มันให้ได้แต่มีคนไทย ไพ่เก่งกว่าผมนะครับ แต่ว่า เขาเดินเงินไม่เป็นแต่มีน้องคนหนึ่งเขา ถ่ายไพ่วันนี้เข้าทางเขามาก เขาลงที 4-5 พันนะ กองเงินพืชเลย ก็น่าจะมีได้อยู่คนเดียวหวังว่าน้องก็จะไม่เสียคืนครับ นอกนั้นก็มีได้มาเสียไปได้มาเสียไป อย่างพี่ คนหนึ่งคู่ผัวเมียมาจากสุพรรณก็บอก ตีตื้นได้ขึ้นมาแล้วก็บวกเสียไป ก็ตีตื้นขึ้นมาเขาก็ดูเหมือนเขาจะเอาเงินมาเยอะอยู่ครับเขาเล่นหนัก แต่น้องคน ที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้น่าจะบวก 200,000แล้วมั้งครับถ้าดูกองชิปเขาเพราะว่าช่วงที่เล่น อยู่ด้วยกันคือ เขาแทงไพ่แม่นมาก แต่ว่าผมเล่นน้อยผมใช้วิธีเดินเงินสู้เอาครับสู้ไปจนถึงไม้ที่3แต่น้องเขาไม่ค่อยได้แก้ ส่วนมากถูกมี รอบมันก็ถูก9ตาติดต่อกันคิดดูก็ตา9ตาก็ลง ตาละ 4,000 36,000 เขาลงเพียแบบว่าถ้าผิดเขาก็ จะซ่อมอะไรแบบนั้น ก็ บางคนก็ไปถอนเงินมา <laughs> บางคนก็จะหมดตัวแล้วได้ไทยเจมมาช่วยประมาณนั้น <laughs> ก็ เวลา ไปยืนดู เราไม่ได้เล่น มันก็สวยถ่ายยังไงมันก็ถูกพอไปเล่นแล้วมันผิด วันนี้ ก็ไม่ได้เล่นรูเล็กนะครับมารอบนี้เล่นไพ่อย่างเดียว ก็ พอไม่เล่นรูเล็กพอมายืนดูรูเล็กอะสวยมากนะ แต่ไว้ใจไม่ได้ครับคอมพิวเตอร์ไอ้ที่ว่าสวยๆบางทีเล่นพลิก หนีเราไปทางอื่นก็มี ก็ สำหรับวันนี้ ก็น่าจะอยู่นอนครับเพราะว่านี่ดึกแล้วนะครับที่ผมขึ้นมานี่ก็เวลา 2:00 แล้ว บรรยากาศยามค่ำคืนเป็นอย่างนี้แต่อันนี้ผมอยู่ที่ชั้น9นะ ก็อาจจะสูงหน่อย ดูปอยเปตกลางคืนนะสำหรับคนไม่เคยมาก็ดูซะ ที่ผมกว้าง ลืมให้ เปลี่ยนให้เขาทำทุกวันก็ได้ครับแล้วแต่ ไกล ดูตึกที่มีไฟระยิบระยับจริงๆโรงแรมสวยสู้ Galaxy ไม่ได้เนี่ย เคยถามอยู่ 3-4 พันเหมือนกันแพงกว่าตรงนี้เยอะ ที่ลงไปข้างล่าง คาสิโนเก่าเมื่อก่อนนิสตาจะ ดีกว่าเพื่อนตอนนี้เขาก็ค่าโรงแรมเขาก็ 1,200 ครับ ทางมีทางฮอลิเดย์อะไรประมาณก็ราคา ก็อยู่ระดับประมาณ 1,200 แต่ว่าห้องไม่ค่อยว่างนี่ห้องที่ผมอยู่ที่ Galaxy ตอนนี้ไม่มีห้องว่างแล้วนะครับ มีคนอีก หลายคนที่เล่นอยู่นั่นก็คือ ถามเขาบอกว่ามีห้องก็คงเล่นทั้งคืนประมาณนั้น สรุปแล้วว่าวันนี้ห้องเต็มเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์ ก็ศึกษาไม่จบไม่สิ้นครับพรุ่งนี้ก็ จะไปเล่นลายใหม่เดินเงินแบบใหม่อีก จะดูว่าจะ ยังเอาชีวิตรอดได้ไหม ในคาสิโน ว่าจะบวกเพิ่มมาไหมอะไรประมาณนี้ ก็ยังดีอยู่ครับก็ยังบวกนิดบวกหน่อยก็ช่างหัวมัน ก็ พยายามว่าจะ เล่นไพ่ให้ได้ทุกขอนวันนี้โดนสวนคืนขอนหนึ่งเลยครับ วันนี้เล่นไพ่ได้ทั้งหมด6ขอนนะแต่ขอนหนึ่งเสีย ก็พยายามจะ บวก ให้ได้เยอะที่สุด ประมาณนั้น แต่ว่า ก็ยังทำไม่ได้เคยจำได้ทำได้สูงสุดที่17ขอนอยู่ แต่ว่าเล่นน้อยไม่ได้เล่นเยอะ ใช้วิธีเดินเงิน เดินลายใส่เอา พรุ่งนี้ลงไปก็จะเล่นแบบใหม่อีกแล้วครับไม่ได้เล่นแบบเดิม <laughs> แบบเดิมที่แรกนึกว่าจะรุ่งก็มาโดนตอนหัวร้อนนะครับโดนสวนไป3รอบ ก็ทำให้ เข้าเนื้อมาปั้นเอาทุนคืนมาใหม่มาบวกอีกอยู่นิดหน่อย เลยขึ้นนอนนะ วันนี้ไปเดินตลาด ก็มี พี่ที่เคยดู ช่องนี้ครับเขาเข้ามาถามมาทัก ผมที่แรกผมก็ไม่รู้เอา เขาถามว่าไม่ได้ไปเล่นเปตองเลยแสดงว่าเขาดูคลิปเปตองด้วยไม่ใช่เฉพาะคลิปคาสิโน ก็คนที่ไม่เคยมา ก็อย่ามานะครับยากที่จะเอาชนะมันได้ผมก็ไม่ได้เก่งหรอกผมก็ว่าผม พยายามหาทางที่จะเอาชนะมันนั่นแหละแต่มันเอาไม่ได้ บ้านเราก็มีกฎหมายผ่าน เรื่องคาสิโนมาแล้วมีหลายกลุ่ม ก็ รวมตัวกันที่จะสร้างคาสิโนอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าสร้างขึ้นมานี้จะทำให้คนติดการพนันขึ้นมาอีกเยอะเลยแต่ผมไม่รู้บางคนก็อาจจะ ไม่มีลิมิตหรือควบคุมตัวเองก็อาจจะมีเพราะว่าการพนันเท่าที่ดู ไม่น่าจะมีคนได้ที่ยิ่งยงและถาวร ได้มาก็เสียไปได้มาก็เสียไป ที่ผมบอกว่าจะมีคนติดการพนันขึ้นมาอีกเยอะก็เพราะว่า อย่าง ยกตัวอย่างเอาง่ายๆก็แล้วกันนะครับที่ผมเล่นเปตอง ขนาดปอยเปต มายากๆยังอยากมีคนขอมาอยู่ มันก็ติดที่เรื่องต้องไปยุ่งยากทำพาสปอร์ต เขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกมาถึงขนาดนั้นที่จะไปทำพาสปอร์ต ถ้าเกิดไม่ได้ทำพาสปอร์ตอยู่ในบ้านเราไปได้สะดวกสบายผมก็ว่า เข้าไปนะครับห้ามไม่อยู่หรอก ขนาดผมบอกว่าผมเสียยังจะมีคนตามผมมาเลยที่เล่นๆก็ เอา บ่อนบ้านเราผมก็ไม่เคยเข้านะครับผมก็ยังต่อต้านแอนตี้บ่อนอย่างนั้นอยู่ ก็ถ้าว่าผมติดการพนันผมก็ไม่ได้มุกวิ่งหาที่จะเข้าบ่อนคาสิโนบ้านเรา ผมก็รู้อยู่มีหลายจุดเนี่ยอยู่แถวใกล้ๆบ้านนะ แทงถูก1,000เขาแถมให้อีก50 บาทด้วยครับ เขาไม่ได้ คือ ปกติ เรามาเล่นทางนี้แทงถูกถ้าเป็นไอ้ วัคคาราเนี่ยจะเสีย 5% ใช่ไหมฮะถ้าเป็นสีแดง แต่ทางบ้านเรานี่ถ้าแทงคุณแทงตั้งแต่1,000ขึ้นไปถูกจะได้50 บาทนะฮะที่เขาเล่ามา ไม่ใช่เขาเล่าอย่างเดียวครับ ที่เขาไปแลกเงินที่โรงน้ำแข็งแบงค์50มาที200,000 300,000นั่นแหละผมรู้จักนั่นเลยครับว่าเขาแจกเวลาคนได้ แทงถูกตั้งแต่พันขึ้นไป ถึงขนาดนั้นยังไม่มีคนเอาชนะเขาได้ แต่ของบ้านเราเขาก็เฮียบก็คงเหมือนกันนะครับ ก็จะไปบอกว่าเขาโกงเราโกงเรามันไม่ใช่เราเล่นเอาชนะ เขาไม่ได้เอง เพราะไพ่เขาก็เปิดออกมาให้เห็นอยู่ แต่ถ้าเขาจะทำมาก่อนที่เลยไพ่จะลงมา ที่โต๊ะ เขาทำอยู่แล้ว จะไปบอกว่าเขาโกงอะไรมันก็ไม่ใช่ คือ เขาอาจจะถอดหรืออาจจะเสียบนะ อันนั้นผมไม่รู้ผมคิดว่าเขาทำ เพราะว่าถ้าแค่มาสับหน้าโต๊ะนี่คนเล่นน่าจะกินได้ แต่ไพ่เข้าสำรับแล้วไม่มีครับ เขาบอกว่าสกิดไพ่ เปลี่ยนไพ่สับไพ่มันเขาก็ทำให้เห็นอยู่ มันคงสับไม่ได้ มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์เหมือนสล็อตรูเล็ตที่เขาตั้งอะไรไว้แล้ว เราชนะเขาไม่ได้เอง เพราะว่าทางบ่อนเขาก็แฟร์นะครับ ไม่ใช่เขาไม่แฟร์ ขนาดจ่ายเงินกันผิดนี่เขาส่องกล้องนี่เขายังตามมาให้ เคยมีคนทำชิปหล่นนะครับ ชิปหล่นเนี่ย เราพอเขาเก็บได้ มันมี กรณีผู้หญิงคนหนึ่งมันทำชิปหล่นไว้ ขนาด ตอนนั้นน่าจะ 2-3 วันแล้วคนนั้นเขากลับมาเล่นใหม่ รปภ.ยังตามให้เอาชิปคืน คือชิปเขาหล่นลงบนพรมฮะ เพราะฉะนั้น เขาก็ดูกล้องกล้องเขาก็มีทุกระยะนะครับถึงเขาถึงไม่ให้ใส่หมวกแบบปิดหน้าอย่างเงี้ย เขาใส่กลับข้างหันหลังออกได้อยู่ เขาถึงไม่ให้ใส่ เพราะฉะนั้นที่เล่นอยู่ที่โต๊ะเนี่ยมั่วนิ่มว่าของกูแอบเอาอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่มีทางนะ อย่างวันนี้ก็มีกรณี การลงคู่มีคนหนึ่งเขาก็หลงคงหลงนะครับ ฝากคนแทงอีกคนที่แทงเขาก็ลืมลงให้เขา ก็คิดว่าเขาได้เขาเอาน้องที่เขาลงเขาก็มั่นใจเขาก็ขอดูกล้อง ก็เล่นผ่านไป 6-7 ตาเขาก็ ดูกล้องนะเขาก็ย้อนกลับมาให้ถ้าเขาชี้นี่ต้องให้นะครับต้องเอานะเพราะว่ากล้องนี้ เขาดูแล้วว่า คือที่สุดแล้วจะไปเถียงเขาไม่ได้เหมือนเราเถียงกันบนโต๊ะอันนั้นคุณหลงคุณลืมเถียงกันไป แต่กล้องนี่เขา ย้อนคืนดูเขารู้เลยเขาชี้ว่าใครเป็นคนลงก็ต้องคนนั้นไปเถียงเขาไม่ได้ฮะ เพราะว่า ผมเคยเห็นเคสกรณีเอาเมื่อก่อนอยู่อีกคาสิโนหนึ่งฮะ อย่างนี้แหละเขาไม่ให้เข้าเลย อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าทะเลาะวิวาทกันในนี้เขาก็ไม่ให้เข้า หรือมีเคสกรณี ที่ยืมเงินกัน แต่ว่าทวงยังไงก็ไม่ได้ เขาไปแจ้งรปภรปภก็บอกไม่ให้เข้า เขาห้ามเข้า เขาก็จำคนนะเขาก็เมคหน้าเมคอะไร ผมไม่รู้ว่ากรณีผมมาพูดอย่างนี้ ผมจะโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆมันมีคนที่ ไม่เคยมาจะ สี่เอ่ยก็ได้นะครับ ตามมาเยอะเลย วันนี้ก็มาทักอยู่5-6 คน จริง ว่าจริงๆแล้วรปภ เขาก็รู้ว่าผมทำ YouTube ถึงขนาดเขาเดินมาบอกเลยห้ามไปถ่ายข้างล่าง ผมก็ไม่เคยถ่ายหรอกครับข้างล่างเพราะว่าผมก็รู้อยู่ เขาบอก ถ้าถ่ายร้านอาหารก็ถ่ายได้อย่าไปถ่ายหน้าคนผมก็ไม่กล้าถ่ายอยู่แล้วครับ ถ่ายตัวเองกินข้าว ก็พร่ำพรรณนาไป ก็ สำหรับข้างล่างอ่ะมีคนเขาบอกว่าให้ผมถ่ายให้ดูหน่อยมันถ่ายไม่ได้ครับ มันของเขาถ้าถ่ายนี้ผมอาจจะโดนทืบก็ได้มั้ง คือก็เหมือนรีวิวที่บนห้องนั่นแหละครับที่เขา ใส่จอวิดีทัศน์ไว้ก็เป็นประมาณนั้น พอผมนำรปภข้างล่างแล้วว่า <laughs> ถ้าอยู่บนห้องบนอะไรส่วนตัวถ่ายได้อยู่ แต่ลงไปข้างล่างมันถ่ายไม่ได้ก็จะถ่ายประมาณนั้น ก็มีหลายคนชมนะว่าห้องเขาดี ก็เท่าที่พักมา อยู่ใกล้ๆกันก็ดีน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับทั้งห้องน้ำห้องนอนอะไรสะอาด แม่บ้านไม่มีปัญหาแม่บ้านไว้ใจได้ครับไม่ต้องกลัวว่าของ หายไม่มี ลูกค้าไปร้องเรียนแบบนั้น แต่บางห้องเขาก็ห้ามสูบบุหรี่ชัดเจนนะครับห้ามดูดเลย เพราะว่ามันมีเขาให้นะครับต้องแจ้งเขาก่อนนะเพราะว่าเป็นห้อง เนี่ยเขาบอกเลยเนี่ยอันนี้ห้ามดูดบุหรี่ ห้องสำหรับดูดบุหรี่ก็มี ก็ถือว่าถูกนะครับ 1,450 วันธรรมดา 1,600 ถ้าคุณไม่โลชิป เพราะว่า ไปถามอย่างที่เปิดใหม่นะครับที่เปิดใหม่เขาราคาเริ่มต้น 2,600 ครับผมถามมาแล้ว <laughs> ไม่เอ่ยนะครับ ก็ 2,600 ถ้าโลชิป 60,000 ครับแม้กระทั่งไฟแสงสีก็ไปถามมาแล้วนะตึกนั้น ตึกไม่ใหม่ไม่เท่าตรงนี้ ก็ราคา ไม่รู้ผมไปถามห้องอะไรของเขาไม่รู้เขาก็บอกว่า 3,800 เนี่ย เพราะว่าที่ เลือกตรงนี้ก็ เอา ผมคิดเอาเองนะครับเขาก็มีระบบเนี่ย สปริงเกอร์ถ้าเกิด มีควันมีอะไร ก็มานี่ผมก็ดูทางหนีไฟไว้ บนตึกนี้เขาจะมีสามทางแล้วก็ถังดับเพลิงนี้เขาก็ตั้งไว้ทุกระยะระยะ ผมก็ไม่เคยใช้นะครับถังดับเพลิงแต่ผมไปก้มดูไว้แล้วว่าจะใช้ยังไงถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรประมาณนี้ทางหนีไฟก็เคยลงไปดูแล้วครับเขาถึงชั้นแบบ ไม่ใช่ชั้นติดดินนะครับ มันเป็นชั้นลอยที่สามารถเปิดแล้วก็โดดลงไป ได้คือประมาณสัก5 เมตรของพื้นประมาณนั้นหรือเราจะ หย่อนตัวโหนอะไรอย่างนี้ก็ได้ ที่สำคัญของ Galaxy นี้ ในส่วนที่เป็นโรงแรมกับร้านอาหารอยู่คนละทิศละทางกันนะครับจะต่างกันกับ ทางโน้นที่เคยเกิด ไฟไหม้ทางโน้นผมก็เคยไปพักบ่อยนะครับเมื่อก่อนนี้ ตั้งแต่สมัยโควิดนะฮะ ก็ อันนั้นเขาร้านอาหารอยู่ข้างล่างเลยก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเป็น ผับบาร์อะไรด้วยตอนนั้นถ้า จำไม่ผิดนะแต่อันนี้ส่วนโรงแรมก็คือส่วนโรงแรม นะครับ ห้องก็ประมาณนี้สำหรับคนไม่เคยมาก็ดูครับคนเคยมาแล้วก็ งั้น <laughs> ก็ผ่านไปครับ แต่ก็อาจจะแตกต่าง กันหน่อยๆกับวันที่ผมมากับ ท่านมาประมาณนั้น นี่สวรรค์ชั้น9อยู่เพราะตอนนี้ยังไม่เสียยังเรียกสวรรค์ได้อยู่นะ ถ้าเสียเมื่อไหร่ก็นรกชั้น9อะ มองไกล ก็ คนที่เล่นอยู่ก็ให้รวยๆปังๆนะครับ ขอให้ได้เงินหลายๆวันนี้ก็ เห็นน้องที่เล่นด้วยกันอีกคนหนึ่งน่าจะบวกเยอะอยู่ก็ดีใจด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ว่าจะคุยแป๊บเดียว20 นาทีไม่รู้คุยเรื่องอะไรบ้างไม่รู้